7 8 9
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเราบอส
สวัสดี สวัสดีครับพวกเราบ๊อบ
ครับผม
Boss and Bob
บอกเลยนะครับผมและแล้ววันนี้นะครับผมเจ้าบ๊อบนะครับผมตัวจริงเสียงจริงไม่ลือนะครับผมมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับนี่ครับ
นี่นะครับไอ้บ๊อบนะครับไอ้บ๊อบลูกของเราอยู่ตรงนี้แล้ว
ตี ตี
เจ้าบ๊อบ
นะครับ
เอาเป็นว่าเรามาเริ่มรีวิวกันก่อนดีกว่านะครับผมซึ่งเราจะมาเริ่มจากดีไซน์ของตัวน้องบ๊อบก่อนนะฮะที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับคุณจินวุกไหนลองเล่าสิ
ครับผมบ๊อบตัวนี้เนี่ย พวกเราบัสทั้ง 12 คนได้มีการร่วมออกไอเดียกับทาง YG Plus เลยครับ
YG พักเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ YG Plus
เกาหลีเลยนะครับนี่
ใช่ครับ
Dream
แต่ละคนออกไอเดียอะไรกันบ้าง
เหมือนเราอยากได้เขาเรียกอะไรแท่งไฟที่เป็นเหมือน feel เป็น art toy ได้ด้วย
อ่า
เราก็เลยดีไซน์ทาง YG Plus เป็นแบบนี้แล้วก็จากทีมพี่บัสนะครับผมกับทีมพี่ธาดาก่อนเนี้ยเป็นเจ้าบ๊อบเนี่ยหัวมันก็จะมีหลายแบบมากแต่เรารู้สึก
อ่า ลอง
หัวโตๆหัวโตๆ
ว่าอันเนี้ย เราเห็นแล้วอันเนี้ยหัวโตๆขาสั้นๆเนี้ยมันคือเจ้าบ๊อบ
มันถูก
บ๊อบ
มันถูกเลย
เลย
คือตอนแรกเนี่ยมันจะแบบว่ามันจะตัวยาวกว่านี้นะแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มันต้องแบบ
มันเป็นอย่างเงี้ย ใช่ไม่ได้ มันต้องแบบว่า
ป้อมๆน่ารักน่ารักอย่างนี้
คือไม่คือจุดประสงค์ของแท่งไฟก็คือเอาไว้โบกตอนเล่นคอนหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตรงหัวมันก็ต้องใหญ่ๆไปหน่อยเพราะว่ามันต้องมีแสงไฟอะไรให้มันแบบว่ากระจาย
ใช่ ถูกต้อง
เราก็เลยอยากให้หัวเด่นสุด
อ่า
แล้วพอส่วนประกอบอื่นอ่ะเป็นเหมือนองค์ประกอบให้มันน่ารักขึ้น
ตามมาเฉย
เราก็เลยต้องการให้ทุกอย่างอ่ะมันแบบสั้นๆอย่างนี้ป้อมๆอย่างนี้แขนต้องอย่างนี้แล้วก็หัวใหญ่
เอาว่าเดี๋ยวรอดูตอนประกอบแต่เราก่อนเราไปประกอบเนี่ยเรามาพูดถึงไฟกันก่อน
มา
มา
ซึ่งไฟมันเป็นไงฮะ
คือแท่งไฟเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าแท่งไฟเราก็ต้องมาลองเปิดไฟกันก่อนแต่ก่อนจะเปิดไฟเนี่ยเราต้องใส่ถ่านก่อน
ต้องฮะ
ใช่
ถ่านอะไรครับ
ซึ่งบอกเลยนะผมวิธีการใส่ถ่านเนี่ยจากที่ผมเรียนวิวะมาทั้งหมด3 ปีนะครับผมจะอธิบาย
ครับผม
ผมอยากจะรู้จริงๆที่คุณไปสอบมาที่คุณได้อะไรมาบ้างไหนลองดูดิ
ทุกคนฟัง ผมได้เยอะเลย
คุณอธิบายสิ
คือ3 ปีใช่ไหมผมเรียนวิวะมา3 ปีแล้วต้องใช้ถ่านทั้งหมด3ก้อน
ครับผม
พอดีเลยแล้วถ่าน3ก้อนนี้ต้องเป็นถ่านชนิด 3A
ถ่านเอ
ก็คือถ่าน
เอเอปะ
AA
เอ
มันใช้
อีเจน
นี่มัน
ที่สุดแล้ว
บีทูเอเนก็บีทูกิน
B to B จะ B to B มัน
ไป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 
นี่
ครับผม
นี่นะครับผมตัวนี้คือที่ใส่ถ่าน
ที่ใส่ถ่านที่ใส่ถ่าน
ที่ใส่ถ่านนะครับผมวิธีการใส่ก็อันนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับไอ้สปริงเนี่ยเอาอยู่กับไอ้ตัวนี้นี่โคลบนะแล้วก็ไอ้บวกนี่อยู่ข้างบนไปคุณจะใส่ไปเถอะถ้าสมมติมันไม่ติดคุณก็แค่กลับด้านมันนะครับ
ที่ใส่ถ่าน
โอเค นี่คือวิทย์ไฟฟ้าคือสอนใส่ถ่านเขาสอนใส่
นี่ปั๊บ เขาสอนมาอย่างนี้สอนมาอย่างนี้
สอนใส่ถ่าน
ถ่านเลยนะ
สอนใส่ถ่านอย่างนี้ว่า
อันนี้แม่ผมก็ทำเป็นนะเนี่ย
อันนี้ผมทำเป็นตั้งแต่เด็กอะ
ไม่ผมถึงบอกทุกคนไงว่าใส่ไปเถอะถ้ามันผิดด้านเลยก็ใส่อีกฝั่งนึง
อ๋อ
ความรู้ทั่วไป
แล้วก็อันนี้นะครับหย่อนเข้าไปอย่างนี้เลยเอาไอ้แง่งๆนี้ขึ้นมาใส่ไว้ปั๊บ
ต้องมีขั้ว
ขั้ว
เสียบปุ๊บอุ้ยเบาๆเบาๆครับผม
ปั๊บ ปึ๊บนาทีประวัติศาสตร์อีกแล้วนะครับผมถ้า
ครับ
คือ
ผมกดแล้วไม่ติดเนี่ยผมใส่หน้า1 2 3
กดไม่โดน เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวไอ้บ๊อบ
อาจจะเป็นที่ฐานหรือเปล่า
เอ็งแปลกว่ะ
ผม ว่า
แล้วไป
เมื่อกี้หมุนไม่แน่นน้องบ๊อบมาแล้วนะครับผมนี่
หลังจากใส่ถ่านมาแล้วนะครับผมทุกคนก็ถึงเวลามาเปิดไฟนะครับซึ่งเราจะมีปุ่มเรียกว่าปุ่มชายอยู่ตรงนี้
ครับผมนะฮะ นี่เป็นโลโก้ชายอยู่ตรงนี้
ตรง หน้าอกน้องนะครับกดหนึ่งรอบก็คือเป็นการเปิดไฟ
เพิ่ม
ขึ้นมาแล้วสมมติเราจะกดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับเป็น
สูงสูงสูง
blink นะครับ
หมดแรกนะ
ปับปับโหมดที่1มันก็จะกระพริบปั๊บช้าๆกระพริบช้าๆนี่อันนี้ blink blink แต่ถ้าสมมติทุกคนรู้สึกว่าอันนี้มันช้าไปเราต้องการเร่งความเร็วขึ้นจะเป็นโหมดที่2ครับเรียกว่า
ปึ๊บ กระพริบ
flicker นะฮะ
โยกเลย
ปั๊บอันนี้
โยก flicker
ไปแล้วอันนี้คือ
ก็จะเร็วแล้วปั๊บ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 
พร้
Figure
ปั๊บปั๊บปั๊บ
อม dance อะใช่ไหม
ตื้อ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 
หมวด2ก็เร็วขึ้น
นะฮะแล้วโหมดที่3เป็นยังไงครับ
นะ โหมดที่3
มันเร็วไปแล้วใช่ไหม
The next mode is
เฮ้ยอันนี้หมวด4แล้วดิ
dimming เป็นการหรี่แสงลง
ค่อยๆหลีบแล้วก็ออก
นี่คือแบบอ๋
แบบไฟค่อยๆเบา
เมื่อ
อ่
ลง
กี้มันเร็วไปแล้ว
า
อติด reverb ติด reverb
ไงอันนี้ค่อยๆ
ไฟคือจะแบบค่อยๆเปิดค่อยๆปิด
ภาพเราภาพเราภาพเราก็ได้
แล้วก็ต่อไปนะครับ
แล้วสุดท้าย
อันนี้คือแบบต้องกระโดดแล้วอะเวลาเปิดต้องกระโดดแล้ว
คือใส่ลุงครับ Rainbow อันนี้ก็จะ transition สีแบบ
กระโดดจริงวะ
มันเป็นสวยงาม ไง
smooth smooth
สวยงามสวยงามแบบเพลงแบบว่าอังกอร์ละอังกอร์ละ
อันนี้คือการโชว์ความสวยงาม
ใช่ครับ
ครับผมแล้วกดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการปิดทั้งบ๊อบนั่นเองเท่านี้เลยนะครับคือเรียกว่าง่ายมากครับผมหลังจากนี้ทุกคนก็สามารถเอาบ๊อบเนี่ยไปสะบัดและไปสะโบกได้ในคอนเสิร์ตแล้ว
สะบัดบ๊อบนะฮะผมนะ
นี่นะครับผมน้องบ๊อบที่ทุกคนเห็นเนี่ยอะไรบอกว่าเฮ้ยไอ้สองข้างๆนี่มันเป็นป้อมๆคืออะไร
ครับ
เออ
นี่คือแขนน้องบ๊อบนะครับผมซึ่งวิธีการประกอบเนี่ยสมมติผมออกก่อน
นี่ออกได้ด้วยเหรอฮะ
เอาดูดิ
อุ้ย
วิธีการใส่นะครับผมนี่นะครับอันนี้คือมือเราก็ใส่เข้าไปเลยมันจะมีสลักเหมือนกันให้เหมือนแบบต่อกัน เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้
เองก่อน
ปุ๊บแล้วก็เอียงก่อนปั๊บ
ล็อกปุ๊บ
ปั๊บ
แขนขวาผิดปึ๊บแล้วก็ลงมาปั๊บ
ล็อก
มันก็คือเหมือนนี้มันจะไขว้กันแล้วก็นี่อีกข้างหนึ่งนี่
ลงมาเป็น ข้างหนึ่งไป
Yeah.
ซึ่งเนี่ยครับอย่างเงี้ยมันจะโบกแล้วไม่เป็นไรนี่โบกเลย
นี่หยุด
โบกไปเลย
บอกว่ายังไงก็ไม่หลุด
ติดเลยติด
ไม่หลุดไม่หลุดเพราะมันไขว้กันอยู่แขนนะผม
ไม่ต้องห่วงเลย
นี่ไง
พอเราใส่อย่างเงี้ยเราสามารถไปข้างหน้าไปข้างหลังได้
นี่บ๊อบง้างต่อยอย่างนี้บ๊อบง้างต่อย
บ๊อบแกงต่อยหรือบางทีนี่บ๊อบหาเรื่อง มาดิคอปเปอร์เดชวัฒน์นี่ถ้าคอปเปอร์เดชวัฒน์
เบ่ง อันนี้บ๊อบวิ่งบ๊อบวิ่ง
บ๊อบวิ่งมาวิ่งได้หมดเลยคุณอยากดีไซน์อะไรก็ได้แต่ว่าข้อควรระวังหรือว่าข้อควรรู้แล้วกัน
แต่ว่า เพราะว่าวิธีการเอาแขนออกเนี่ยของมันคือการหักขึ้นไป90องศาไงเพื่อที่จะสามารถดึงแขนออกมาให้มันตรงแบบตรงสลักเหมือนเดิม
คืออย่าตรงมาก
นะถ้าสมมติทุกคนปรับตรงเนี้ยมันก็จะเป็นการปลดล็อกแขนให้คุณถอดออกมาได้
หลุดสลัก
อ๋อ
คือ
ละสลัก
ผมพูดจริงนะสาเหตุที่ทางเราไม่ให้แบบเป็นแบบก๊อกก๊อกก๊อกอ่ะเพราะว่าถ้าสมมติไอตัวพลาสติกอันเนี้ยมันแตกหรือมันบิ่นอ่ะมันจะก๊อกไม่ได้
ใช่ใช่ มันจะใส่ไม่ได้
แต่ถ้าเป็นแบบล็อกอย่างเงี้ยคือยังไงอ่ะมันอยู่อยู่แล้ว
น่ารักกว่าดูบ๊อบ
แต่ถ้าเราไม่ได้อยากเอาแขนไปที่คอนเสิร์ตนะครับ ก็สามารถถอดได้เหมือนกัน
กินปุ๊บไป
เพราะเรามีสิ่งนี้ให้ทุกคนครับ
ถอดปุ๊บไม่ถอดปุ๊บอย่าคิดว่าเฮ้ยแล้วอะไรมันจะ
เรา
รูมันเป็นทำไมเป็นอย่างนี้
มันมีรูอยู่มันรูเรา
ไม่สวยเปล่า
ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนเรามีเรียกว่า
วิธีการแก้ปัญหานะครับ
นี่เลยครับ
ก็มีอันนี้ครับ
ครับผมเรามีเขาเรียกว่าฝาปิดช่องแขน
ฝาปิดช่อง่แขนนะครับชื่อตรงตัวเลย
ใช
มี
ครับคือ
เขียนว่าบัส
ฝาโลโก้บัส
ฝาโลโก้บัส
ละเอียดมากครับ
เราก็สามารถหันปุ๊บแล้วก็ใส่ให้ตรงรู
คือมันจะมีเหมือนเป็นสลักเหมือนกันนะประมาณนี้ฮะ
นี่
ก็เผื่อใครชอบแบบมินิมอลมินิมอลอยากเอาไปคอนเสิร์ต
ก็ได้เหวี่ยง
ได้
ก็แบบนี้
ได้เต็มที่ฮะ
เต็มที่ฮะ
ซึ่งอย่างที่หลาย ๆ คนได้เห็นใน teaser ที่แบบ Transformer มันสามารถเป็น
เรียกว่าจุดนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยแหละจริง
แปลงร่าง ไฮไลท์เลย
ไฮไลท์ของไอ้บ๊อบ
ก็คือมันมี toy stand ของพวกเราบ๊อบด้วยนะครับ
อันนี้มันคือแบบจุดไคลแม็กซ์ที่ทุกคนบอกว่ามันมีขาได้งั้นผมจะสาธิตวิธีการเปลี่ยนขาแต่ผมขอให้ทุกคนร้องเพลง
ครับผม
Transformer หน่อยไม่งั้นน้องบ๊อบเขาไม่อยากเปลี่ยนขา
เอาไปมา
โอเคครับ5 6 7 8
Waste is such a waste ที่คนไม่ได้จะไปไม่ต้องเก็บมันไว้ girl just change you gotta change so rush to me Bumblebee Bob a Transformer
มาแล้ว
ไอ้บ๊อบ
ไอ้บ๊อบ
นี่แหละหน้าตาของไอ้บ๊อบนะฮะ
นี่แหละบ๊อบครับทุกคน เมื่อกี้ยังบ๊อบแบบเบาๆ
ที่บ๊อบครึ่งหนึ่ง
อันนี้คือบ๊อบเลย
บ๊อบร่างสมบูรณ์ไอ้นุ่มเองกำหมัดจะไปต่อยใครไหมเนี่ย
รอต้องนั่งจริงๆรอต้องนั่ง
บ๊อบต้องนั่ง มาครับและนี่คือศึกของบ๊อบนะฮะ บ๊อบสองตัวนี้
เอาไงวะ
ผมพูดจริงโคตรเหมาะกับบัสอันนี้บ๊อบเนี่ยพูดจริงบอกบีอาร์ตเหมาะกับบัสนะครับผม
แต่นอกจากนี้นะครับพิเศษมาก ๆ เลย สมมติเราเอาสายชาร์จ Type C มาเสียบใช่ไหมครับ มันสามารถเป็นฟังก์ชันแบบโคมไฟในห้องได้ด้วยนะครับ คือบางคนอาจจะกลัวความมืดไงก็เปิดโคมไฟไว้เบาๆได้ให้แบบว่าบ๊อบแบบคอยอยู่กับเป็นกำลังใจข้างๆ เป็นโคมไฟให้ได้นะครับ
เพราะว่าพอเราถอดตัวด้ามจับมาแล้วเนี่ยมันไม่มีถ่านแล้วเราก็เลยใช้ไฟจากไอ้ Type C นี้ได้
เป็นการเสียบสายเข้าไปแทน
ใช่ครับ
และมีอีกสิ่งหนึ่งนี่
นะครับ
คือเวลาเรากลัวน้องบ๊อบตกนะครับผมนี่เรามีสายห้อยข้อมือด้วย
ครับ
นี่ปึ๊บไงคือบางทีเราเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยบางทีมันจะไม่ออกมาข้างนอกอีกฝั่งเลยแต่ว่าอันเนี้ยเราตั้งใจว่าให้มันเป็นแบบว่า
ให้มันโค้งๆหน่อยปะ
โค้งๆแล้วเป็นแบบแข็งๆข้างบนมันเวลามันออกมาเราแทงปุ๊บมันออกมาเลยนี่ ปั๊บเราก็ดึงมาอย่างนี้
ง่ายว่ะ
แล้ว
ละเอียดอ่อน
ใส่อย่างนี้เลยปั๊บนี่
ก็จะไม่ต้องกลัวให้ต้องถือตลอดเวลาแล้วห้อยได้
น่ารักอ่ะ
ครับผมถ้าใครสนใจในตัวบ๊อบหรืออยากเอาน้องบ๊อบไปเลี้ยงนี่ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับผม
ที่ shop.ketchupofficial.com
แล้วถ้าทุกคนมีอะไรก็อย่าลืมพกกันมาเจอกันในคอนเสิร์ตกันนะครับผมนะ
สำหรับวันนี้นะผมบ๊อบลาไปก่อนบ๊ายบาย
เราเจอประชาชนบ๊อบที่บัตเดย์นะฮะ